เรือนลิ้นเร่งของ มาสด้า 323 เครื่อง BP มันจะมีมอเตอร์ช่วยรอบเดินเบา แล้วก็ ทำหน้าที่ ช่วยเร่งรอบตอนเปิดแอร์ด้วย แล้วก็ กำหนดค่าเดินเบาให้เครื่องยนต์ด้วย ทีเนี้ย เราจะตรวจสอบยังไงว่า มันทำงานหรือว่าดีหรือเสียหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวมาลองทำกัน พอถอดออกมาก็จะเป็นชิ้นนี้ มันจะมีรูอากาศเข้าอากาศออก ผ่านมาจากท่ออากาศที่ต่อมาจากไอ้นั่นไอ้ แอร์โฟ แล้วก็จะมาออกกอกรูเนี้ยมันจะมีวาล์วเอ้ย รูนี้มันจะมีวาล์วเล็กๆอยู่ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันเคลื่อนที่เปิดไหม ขั้นตอนแรก เราใช้ มิเตอร์ตั้งค่าไว้ที่โอห์ม เพื่อที่จะวัดค่าความต้านทานของขดลวด ในคู่มือซ่อมของรุ่นนี้เขาบอกว่าค่าต้านทานขดลวดจะอยู่ที่ประมาณ8 ถึง 12 โอห์ม เดี๋ยวลองวัดดูดิว่าได้ค่าอย่างที่เขาบอกไหม โอเค อันนี้ 12 ก็ถือว่าอยู่ในค่ากำหนดที่ใช้ได้อยู่ โอเค ต่อไปเป็นการ จ่ายสัญญาณความถี่เพื่อที่จะ ตรวจสอบว่า มอเตอร์เขายังทำงานอยู่ไหม โดยใช้ ไอ ตัวสร้างความถี่ แบบนี้ โดยเราต่อ ไฟบวก จากแบตเตอรี่ แบบนี้ มาเข้าที่ขั้วแรกของตัวสร้างความถี่ แล้วก็ ขั้วลบจากแบตเตอรี่มาเข้า ขั้วที่2ของ ไอตัวสร้างความถี่ แล้วก็ ขั้วที่3ของตัวสร้างความถี่จะเป็นสัญญาณออก ความถี่ออก ความถี่ฝั่งบวก เราก็เอามาเข้ากับ เสียบเข้ากับไอ ตัวมอเตอร์นี้เลย ขั้วไหนก็ได้ แล้วก็ ขั้วที่4ของตัวสร้างความถี่เอามา เข้ากับ ตัวมอเตอร์ ตัวนี้ขั้วไหนก็ได้ เดี๋ยว จะจ่ายไฟเข้าตัวสร้างความถี่ก่อนนะ โอเค จะเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้ ตั้งความถี่ไว้ที่ 300 เฮิรตซ์แล้วก็เดี๋ยว จะกดเพิ่มค่า duty ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ มอเตอร์ เคลื่อนที่เป็นแนว ค่อยๆเปิดอ่ะไม่ใช่แบบ on off อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูมองเห็นในรูไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนดิมองเห็นไหม นี่ตัวในนี้นะในนี้เดี๋ยวมันจะเคลื่อนที่ถอยออกมาเปิดอากาศ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวจะกดเพิ่มค่า duty ขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมเขาค่อยๆหดลงแล้ว แล้วก็ลดค่า duty เขาจะกลับไปปิดเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวจะทำแบบ on off ให้ดูอีกอย่างหนึ่งอีกวิธีหนึ่ง อันนี้จ่ายแรงเคลื่อนแบบ ค่าเฮิร์ตซ์ต่ำๆ ทำเป็นแบบ on off อันนี้ก็สามารถเช็คได้เหมือนกันตั้งความถี่ไว้แค่2เฮิร์ตซ์แล้วก็ค่า duty แค่ 4% สรุปว่ามอเตอร์ตัวนี้ยังใช้งานได้ยังไม่เสีย โอเคประกอบกับใช้งานโอเคนะ